คณะรณรงค์เพื่อยกเลิกข้อกำหนดไม่จำหน่ายหนังสือ ชายรักชายหญิงรักหญิงและวรรณกรรมโรแมนติกอีโรติกของบริษัท ซีเอ็ด Education จำกัดมหาชนที่ประกอบไปด้วยกลุ่มนักเขียนผู้อ่านและนักกิจกรรมเกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศออกแถลงการผ่าน Facebook แสดงจุดยืนให้บริษัท ซีเอ็ด Education จำกัดมหาชนยกเลิกข้อกำหนดที่ 1 ในจดหมายการจัดมาตรฐานการรับจัดจำหน่ายหนังสือวรรณกรรมโรแมนติกอีโรติกซึ่งข้อกำหนดที่ 1 นั้นก็มีเนื้อหาว่าวรรณกรรมที่มีลักษณะของชายรักชายหญิงรักหญิงเป็นลักษณะการรักร่วมเพศให้ผู้ฝากจำหน่ายเป็นผู้ตรวจสอบคัดกรองและปรับแก้เพื่อไม่ให้มีเนื้อหาเหล่านี้แล้วก็เห็นว่าการชี้แจงของบริษัท ซีเอ็ด เป็นเรื่องการจัดเรตติ้งหนังสือที่ระบุว่าต้องมีโลโก้ 18 บวก หมวดวรรณกรรมผู้ใหญ่คำเตือนวรรณกรรมผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนทาง ซีเอ็ด ได้แจ้งกับผู้ฝากจัดจำหน่ายหนังสือแล้วในจดหมายฉบับดังกล่าวจึงไม่จำเป็นต้องมีการกำหนดข้อ 1-6 ตามมาแล้วก็เห็นว่าบริษัท ซีเอ็ด เข้าใจผิดบางประการหรืออาจจะสับสนระหว่างการจัดเรตติ้งกับการเซ็นเซอร์ ส่วนการชี้แจงในเรื่องที่ 2 ซึ่งระบุว่าขอความร่วมมือให้สำนักพิมพ์คู่ค้าตรวจสอบเนื้อหาของหนังสือก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีเนื้อหาที่มีลักษณะหมิ่นเหม่วางจำหน่ายที่อาจจะทำให้บริษัท ซีเอ็ด ในฐานะผู้รับจัดจำหน่ายหนังสือต้องเข้าข่ายผิดกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการลามกอนาจารในปัจจุบันและรองรับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามสิ่งยั่วยุพฤติกรรมอันตรายนั้นคณะรณรงค์เห็นว่าข้อกำหนดที่ว่า1เรื่อง ข้อกำหนดที่1นะครับเรื่องวรรณกรรมชายรักชายหญิงรักหญิงไม่เข้าข่ายละเมิดหรือว่าผิดกฎหมายดังกล่าวและการเขียนข้อความกำหนดนี้ก็เป็นการผลิตซ้ำอคติต่อหญิงรักหญิงชายรักชายและยังตีตราหรือว่าลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยจึงขอชี้แจงให้ทางบริษัท ซีเอ็ด นั้นทราบว่าการรักเพศเดียวกันหรือว่าเป็นบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องของวิถีชีวิตที่มีหลากหลายมิติและก็ไม่เกี่ยวพันเฉพาะเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้นวิถีชีวิตดังกล่าวได้รับการรับรองไว้ว่าไม่ควรถูกเลือกปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี 2550 มาตรา 30 ส่วนในข้อกำหนด 2-6 นั้นทางบริษัท ซีเอ็ด มีการกำหนดเรตติ้งชัดเจนตามที่อ้างในจดหมายทางคณะรณรงค์เห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลต่อกฎหมายดังกล่าวแต่ข้อกำหนด 2-6 ดังกล่าวกลับเป็นการปิดกั้นเสรีภาพในการเขียนซึ่งถือว่าเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ดังนั้นคณะรณรงค์จึงขอเรียกร้องให้บริษัท ซีเอ็ด ออกจดหมายแจ้งยกเลิกข้อกำหนดที่ 1 ที่เคยส่งให้กับคู่ค้าคู่สัญญาและสำนักพิมพ์ต่างๆรวมทั้งออกแถลงการประกาศยกเลิกนี้อย่างเป็นทางการเพื่อแสดงความจริงใจในการไม่เลือกปฏิบัติต่อบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ การประท้วงของคณะรณรงค์ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากบริษัท ซีเอ็ด ได้มีการส่งหนังสือถึงสำนักพิมพ์คู่ค้า 6 รายที่จัดพิมพ์หนังสือประเภทดังกล่าวเพื่อกำหนดแนวทางการจัดเรตติ้งหนังสือและก็ให้สำนักพิมพ์ปรับแก้เนื้อหา 6 เรื่องก่อนส่งหนังสือมาวางจำหน่ายซึ่งการประท้วงในครั้งนี้ก็มีการรวบรวมรายชื่อของผู้ที่คัดค้านได้กว่า 1,000 รายชื่อแล้วก็มีการส่งข้อความต่อต้านนโยบายดังกล่าวในโลกออนไลน์จนทำให้ทางสำนักพิมพ์ต้องออกมาชี้แจงครับ